มันมันดีมากอันนี้ใสดีไม่เหมือนหมาตากระเสมเมื่อกี้จริง
เนี่ยหนูอัดไว้แล้วคุณลุงหนูจะเอาไปให้คุณเกษม
ฮะ
แบล็กเมย์ได้แล้วบอก
แบ็กเมย์
อะไรนะเฮ้ยมันฟันมันมันไม่ให้ถูกนิ้วเราเลยอ่ะ
อืม
มันเอาลิ้นออกมาแลบนะ
อืมใช่
มาแต่เล็ก
พวกนั้นกินกล้วยไหมลุงหมาพวกนั้นกินกล้วยเป็นไหม
เป็นกินเป็นหมดทุกตัว
เหรอ
มันเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กไงกล้วยอ่ะ
อืม
สงสัยจะต้องให้มันกินกล้วยที่บ้านต้องให้มันกินกล้วยบ้าง
อ๋อ อืม
ไม่ต้องชอบกล้วยน้ำว้ามาก
อ๋อ
กล้วยน้ำว้าลูกเงาะลูกเงาะกินหมด
เหรอ
แล้วก็มันกินนะมันสุภาพเรียบร้อยแต่หมาตากระเสมตะกี้โอ้โห
อ่ะ
ตายห่าโอ้โหหมองหมายังแย่งเอาไปให้ตัวนู้น
ต้องให้กินหมาก่อน ไม่ให้คนกินก่อน
โอ้ลุงมันทำเหล็กขาดขนาดนี้เลยลุง
กินหมาก็
เออมันกัดไป
มันเขย่าดึงตะข่ายออกมาน่ะ แล้วก็มันก็ดึงเอาคาบเอาบางแก้วหลุดออกมาเลยอะ
อือหือ
ออกมากัดข้างนอกถึงทำสองชั้นวันนั้นให้ให้เจ้านั้นมานะออกให้อ่ะ
กรงนี้ใครถามว่าไม่ใช่คุณสมเกียรติเหรอ
ไม่ใช่
ไอเตอร์
อ๋
เพื่อนเพื่อนมันมาออกช่วงช่วงนั้นน้องน้องบัสเขาบวช
อ
เนี่ยดูมันกล้วยน้ำว้า
เดี๋ยวเพิ่งก่อนเลย
นิ้ว มือเราเนี่ยมันไม่ให้โดน
อ่ะลอยมือหมวยเข้าไปเลยมันเดือดนะ
ไม่ใช่
มันกูไม่กูไม่กินกล้วยกูอยากกิน
ไม่ไม่เชื่อลองเอากล้วยมาดิมันเป็นมิตรทันที
กูจะครบห้านิ้วเลย
อ่ะเนี่ย
กล้วยเหลือเหมือนเดิม นิ้วหาย
กล้วยเหลือ
อ่า
เราก็เอาแต่กล้วยมึงกินน่ะกูไม่
ดีนะกล้วยกล้วย
เดี๋ยวเราเอากล้วยให้หมากินหน่อยเลยอัดให้มันเต็ม
มัน มันกินผลไม้เพราะผลไม้บางทีมันกิน
กล้วย
นี่คนละครึ่งนะแบ่งให้พี่เอาไข่ดอกแก
ไม่ทัน
เพื่อวันจ่ายมาเท่าไหร่
เรียบร้อยแล้ว
อะไรอ่ะเรียบร้อยหมดแล้ว
ผมช่วย.